หมูเหรอไม่ไม่ถ้วยหมูแล้วก็ลูกโป่งหมูใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับผม
ทำอะไรอยู่คะ
มากินไอติมที่โซเว่นเฟครับ
โซเว่นเทมีด้วยเหรอคะ
ครับผม
<laughs> ยังไงที่ไหนแน่
<laughs> สเวนเซ่นไอสเวนเซ่นนะผม
อยู่ อ่า อยู่ที่โซเวนเซ่นนะคะนี่
ใช่
ไอติมนี่
คุณพ่อนะคะ แล้วก็ใครเนี่ย
แล้วก็หน้ากาก
นี่ใครคะ นี่นี่กำลังจุนจ้านอะไรอยู่คะเนี่ย
สั่งใหญ่เลยอ่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีพี่ๆก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห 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 โอ้โห
เดี๋ยวจะเอาอันนี้
นี่น้องปานกำลังจะสั่งไอติมนะคะเฮ้ยอะไรอ่ะ
กินนี่กินนี่
ขอดูหน่อย
เท้าเจ้าถ้วยหมูถ้วยหมูถ้วยหมู
คืออะไรน้องปาน ฮะ อุ้ย โอ้โห หมูน้อยน่ารักเชียว
อยากเอาเนี่ย
เอานี้เหรอ ใครชอบกินสเวนเซ่นบ้างคอมเมนต์บอกมั่งนะ
หนูชอบกิน
คนนี้ชอบกินแค่หนึ่งคนโหยกมือ
นี่อันนี้น้องปานไอติมหมูเปล่า
ฮะ ไหน ก็เขาจะสั่งหมูอยู่นี่
นี่ไง อ๋ออันนี้เปล่า
หมูก็มีแบบโคนด้วยอ่ะน่ากินเห็นไหม
มีแบบโคน อ๋ออันนี้
โอ้โห อันนี้ใครกินเนี่ยอันนี้ใครกิน
พ่อ
คุณพ่อกินถ้วยนี้นะคะ ปิดเทอมนะน้องๆไปเที่ยวไหนกันบ้างนะ ฝากคอมเมนต์บอกกันบ้างนะนี่
ใช่แล้ว
อันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่เรามากินไอติมกัน แล้วเดี๋ยวจะพาพี่แชมป์ไปตัดผมด้วย
นี่
น้องๆดู
ผมสั้นมาก
มันหัวเห็ดอะตัดราคาที่แล้วมันไม่สวยอะเดี๋ยวจะพาไปตัดใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันพี่แชมป์หน้าตาจะเป็นไง แม่จะให้โกนเลยคราวเนี้ย
แม่อยู่ตรงนี้เลย
ถ้าแบบว่าเออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ โกนถากตรงกลาง
อายุวัน
พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้อง
หมุน
นี่ของน้องปานมาแล้วนะหมูหมูใส่หัวใหญ่เลย
อ่าชาล็อก
หมุนข้างหลังใช่ไหม
ใช่มาหา
ว้า
นี่เขาให้กลับบ้านไหมฮะ
ให้กลับบ้านเลย
เนี่ยกลับบ้านได้เลยนะอันนี้
เหมือนเหมือนเจ้าช้างอ่ะ
ไหนชิม เจ้าช้างใช่ไหมครั้งที่แล้วเป็นช้าง
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
อร่อยไหมคะ รสชาติเป็นไง
ปวด
หวานหวาน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอ้าย
กินด้วย
อุ้ยของพี่แชมป์มาแล้วจ้าโอ้ทุกคนแย่งเร็วทุกคนแย่ง
แคทเฮ้ยน้องปานไม่เอาไม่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 คนละชิ้นเดี๋ยวคนละชิ้นนั้นนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
คิดแคท แย่งคิดแคทกันเมื่อกี้
สั่งมาว่าได้แย่งอะไรแย่งคิดแคทกัน
แย่งคิดแคทเฮ้ยโอ้โหเชอรี่สองลูก
พ่อให้มา
อยากกิน
อ่ะ
ชวนให้คนดูกินอ่ะเอาป้อนคนดูเลย โอ้โหนิสัยแย่มากค่ะทุกคน บอกให้ป้อนคนดูเอาไปกินเฉยเลยอ่ะอ๋อน้องปานน้องปานจะป้อนพี่เขาโอ้โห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 
กล้องเลอะกล้องมันเลอะแม่
เดี๋ยวกล้องมันเลอะอ่ะกินเองดีว่าอืมของคุณพ่อนะโอ้โหท่าทางจะอร่อยนะมีเพิ่มคาราเมลด้วยนะจ๊ะช็อตหนึ่ง
เลอะ
ของแม่มาแล้วจ้านี่ดู มะม่วง นี่ข้างบนเป็นลูกชุบนะมะม่วงน่ากินมากเลย
อุ้ยมีแมงเหมือนสะเก็ดด้วยไอเนี่ย
อะไรอะไรห้ามยุ่งห้ามยุ่งบอกไว้ก่อนนี่น่ากินไหมของแม่ เอ้ยทำอะไรคะโอ้ยหมูอ่ะเนี่ยโอ้หมูน้อยน่ารักจังเลยฮะ
เหมือนล่ม เหมือนล่ม
มันล่มเหรอเดี๋ยวดูดิ
มันงอไง
ดูพี่หมูหน่อย พี่หมูน้อยนี่นะหมูน้อยของเราเฮ้ยน้องปัน กินไอติมแล้วจะกลายเป็นหน้าหมูนี่เอง <laughs> น้องปานเปลี่ยนไปค่ะ <laughs> แปลงร่าง
หน้ากาก
อ๋อหน้ากาก
อ๋อแปลงร่างแปลงร่าง อ๋อกินแล้วก็จะกลายเป็นหมูอย่างนี้นะจ๊ะ
อยากเอาไปละ
เอาอะไรคะ
อยากนี่
โอ้อยากจะหยอดตู้
อยาก
อ่ะไอหยอดเลยหยอดเลย
เอาหมุนให้มาเอาหมุนเองเอาหมุนเอง
มาแล้วมาแล้ว
นี่ อ๋อแล้ว
โอ้ ยมาแล้ว
เปิดเลย
ตู้หมุนจ้าจะได้อะไรเนี่ยโหแย่งกันใหญ่เอาเอาเอา
เอ
ไหนได้อะไรได้อะไร
๊ แล้วเปิดมาด้วยแหวนอะไรโห
ปึ๊บ มันคือเพชรสิบกะรัต
แหวน
<laughs> ได้อะไรน้องวาน
ด้วยแหวน
ไหนดูดิดูใกล้หน่อยอะเป็นแหวนเพชรนะจ๊ะโห
ตอนนี้น้องหมูเราเริ่ม
สวม สวมเลยอะสวมเลย
น้องน้องปลาน้องหมูเราเริ่มไม่แน่นะ
ว้าโอ้โห
เริ่มแฟบลงแล้ว
เฮ้ยใครเนี่ยว้า ตัดแล้วตัดแล้วนะคะตัดผมแล้ว
หน้ารีขึ้น
หน้าลีขึ้นนะตอนแรกหัวหิตเลยน้องๆดูดิไอพี่แชมป์ อ๋อหัวเรียวแล้วหัวเรียวแล้วโอ้โห
เร็วแล้ว
น้องๆคอมเมนต์นี่ว่าทรงผมพี่แชมป์เป็นไงนะครั้งที่แล้วหัวเห็ดนะครั้งนี้ดูดีขึ้นมาตีดหนึ่งนะคะ
นิดหนึ่ง
ตีดหนึ่งนะอันนี้เราจะเข้ามาที่ร้านหนังสือนะ
ใช่
ดูหนังสือกันต่อนะคะไหนคะพี่แชมป์ได้เลยคะ
แท็กกิ้งอะไรเนี่ย
สแต็กสแต็กเขาเรียกสแต็ก
แตกอ๋อแตก
แม่ค่ะหนูได้หนูได้เป็น
น้องปานได้อะไรจ๊ะ
ปากกากระต่าย
จิ๊กซอว์
ปากกาแล้วก็
แล้วก็
จิ๊กซอว์
อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
เป็นเหมือนภาพต่อ
หนังสือเหรอ
ภาพต่อ
อ๋อจิ๊กซอ
มี
ว์
อืมจิ๊ก
ปากกาด้วย
นิท
ซอว์
ปากกา
านโหน่ารักของเล่น
อ๋อ รถ รถเปิดได้
อ๋อเต่าป่ะ
ใช่รถเต่าให้หยิก
น่ารัก ซีเอ็ดของเล่นเยอะนะนี่ดูดิเพียบละลานตาอยากจะบอก
นี่ นี่สแต็ก
ว้าวเยอะมากดูดิ ของเล่นเยอะมาก ซีเอ็ดบุ๊กนะจ๊ะแถมมีหนังสือดีๆให้เราอ่านด้วยเนาะ
อือฮึใช่ครับผม
เราชอบมากันนะคะ โอเคค่ะถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ครับผม
ได้อะไรมามั่ง
อืมอืม
สรุปได้อะไรมามั่งโอ้โหโชว์กันใหญ่
นี่เป็น แก้วสแต็กเอ้ย
สแต็กสแต็กนะคะสปอร์ตสแต็กนะจ๊ะน้องปานได้อะไรจ๊ะ
สแต็ก สแต็ก จิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์ใช่ไหมอันนี้ตอนแรกแม่นึกว่าไอ้นี่นึกว่าเป็น
สมุด
เออหนังสือเป็นจิ๊กซอว์รูปเจ้าหญิง
อืม แล้วก็แว่นตา
แว่นตากันแสงนะคะ
ใช
เพ่ราะว่าพี่แชมป์เนี่ยถ้าเล่นคอมนานๆหรือว่าโทรศัพท์นานตาจะแดง
แล้วก็มีปากกา
ปากกา
มีปากกาด้วยเหรอคะ
ปากกาน้อย
ปากกากระต่ายน้อย
รูบิกพกพา
อ่าได้รูบิกมาด้วยนะจ๊ะตัวเล็กนะ
รูบิกไม่ใช่
หมดยังหมดยัง
ยัง
มีเหรออะไร
นี่
อ๋อนี่ขนมของแม่เองนะคะ อันนี้เป็นผลไม้อบแห้งตอนนี้เขาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็เลยหยิบมา
ใช่
ก็เป็นแก้วแล้วก็ทำเป็นรูปทรงต่างๆนะ
แม่อยากแกะเนี่ย
งั้นเราแก้ว งั้นเราก็เอาแก้วที่บ้านมาทำก็ได้นะ
ก็แตกสิคะ อันนี้เป็นพลาสติกค่ะ
แม่อยากแกะเนี่ยอยากแกะเนี่ย
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวแม่ขอดูสเต็กของพี่แชมป์ก่อนนะน้องบาน
นี่ไงข้างหลังเป็นรูเอาไว้ระบายให้มันออกได้ง่ายลื่นลื่น
อ่ามีทั้งหมดกี่ใบในแก้ว
หนึ่งสองสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสองใบนะโหขอดูใกล้ๆหน่อยขอดูใกล้
ใช่
โอ้โดโดโด
อ๋อเป็นรูแบบนี้
โดโด โดโด
อือฮึ
โด
<laughs> อันไหนแกะรูบิกอันเล็กหน่อยสิ
ได้เป็นแบบเหมือนพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่เป็นแบบโค้งๆอ่ะ
ใช่อุ้ย
หมุนได้ป่ะ
ขอลองหมุนหน่อย
หมุนได้นี่ไง
ว้าจับจับ
ขอหมุนหน่อย
นี่อ่ะ
ขอหมุนหน่อยขอหมุนหน่อยนี่กำลังเปิดแอร์อยู่นะ
อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ของยายนะแม่อืมมันเป็นแว่นตา
ฮะทำไมอ่ะ ตลกอะค่ะ <laughs> เออเล่นมุกนี้งงเลยเอ้ยอะไรน้องปานทำหน้าตื่นตาตื่น
หนูก็ที่หมุนไปแล้วหนูก็บิดมาบิดมาบิดมาเสร็จแล้ว
อะฮะ เฮ้ยสุดยอดเลยอะทำได้ไงอะอะไร <laughs> ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
โอ้โหเก่ง นี่แว่นตา
ไหนแว่นตาอันนี้กองแสงจ้ะ
นี่ ใช่
เฮ้ยคุณลุง
อ้าวว่าไงหลาน
อ้าวว่าไงลุง
<laughs> อ้าวแว่นกองแสงจ้า
ใช่
คุณแม่อยากกินแล้วอยาก
โหจ้าบจ้าบ
เนี่ยผมก็จะเป็นวันหยุดของเรานะเราก็ไปช้อปปิ้งนะคะผมแล้วเพื่อนล่ะครับวันหยุดทำอะไรกันบ้างนะก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับน้องปานขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊
ย คร
อยาก
ับ
ะ
กินอยากอยากกินเดี๋ยว
เออเออเออได้ได้บ๊ายบาย <laughs>
จริงบ๊ายบาย